โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม MRiseeyou นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ดูหน้าต่าง interface การสร้างตัวละครที่เปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจาก มันเริ่มจะพัฒนาตามเกาหลีแล้วเว้ย เกาหลีก็เปลี่ยนหน้าต่างหน้าตา interface เมื่อวันที่ 25 เดือน 4 นะ 25 เมษายนนะ 2016 นะฮะ ส่วนเซิร์ฟไทยก็มาเปลี่ยนเมื่อ patch ฮาโลวีนนะ วันที่ 27 ตุลา 2016 เช่นกันนะฮะ เรามาดูนะครับหน้าต่างที่เปลี่ยนไปนะฮะ ซึ่งตามเกาหลีเนาะ จะเห็นได้ว่าการสร้าง ตัวละครนะครับ จะมีหน้าต่างที่เปลี่ยนไปที่บอกค่า status ของอาชีพดาบเนาะ ที่เปลี่ยนไปนะครับ อาชีพดาบ นะ เสียงเป็นทะเยอทะยานกับ สุภาพบุรุษนะฮะ เสียงหล่อกับเสียงแบบกวนตีนกวนตีนนะฮะ ส่วนเพศก็เป็นเพศหญิงเพศชายธรรมดานะ สีผมเนี่ยสามารถเลือกได้หลายเฉดสีนะฮะ ปรับใหม่ ไม่ต้องซื้อยา สีผมแล้วนะฮะ นะครับผม เนี่ยสามารถเลือกได้กันเลยตามใจชอบนะครับผม เนี่ย เยอะแยะมากมาย ส่วนอาชีพเหรอสามารถเลือกได้เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม ซึ่งจะมี 2 อาชีพที่บอกว่าเป็นฮีโร่นะคือ ฮันกวางกับฮารินนะฮะคือ 2 ตัวนี้คืออาชีพเอก นะฮะ เป็นตัวหลักตัวเอกนะ ตัวเอกคือตัวพระเอกกับนางเอกนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นเพื่อนนางเอก คือแมนยูจิน นะฮะ เป็นศิษย์อีกคนของคอมซังนะฮะ ซึ่งเป็น ปู่ของฮารินนะครับผมนะ แมนยูจินจะมาอยู่ตำแหน่งนี้แน่นอน ซึ่งแมนยูจินเนี่ยความสามารถพิเศษของมันคือแน่นอน มีอาวุธติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เนื่องจากคอมซังปู่ของฮารินเนี่ยเป็นคนมอบให้เอง เพราะฮารินเนี่ย จะต้องมีอะไรเพื่อป้องกันตัว เพราะฮารินเนี่ยตาบอดตั้งแต่เด็กๆนะฮะ จะมีผ้าปิดตาอยู่นะฮะ นะครับผม นะ เอาเป็นว่า มันจะมีค่า status และสามารถเลือกอาชีพได้แบบนี้ใช่ไหม จะแสดงค่า status ที่แตกต่างกัน ซึ่งจะมีคำอธิบายพื้นฐานเนี่ย ถ้าเหมือนอาชีพดาบเนี่ยพละกำลังพื้นฐานของอาชีพดาบเนี่ยป้องกันค่อนข้างจะสูง แต่อัตราความแม่น จะโจมตีค่อนข้างจะต่ำนะครับผม ป้องกันสูง ป้องกันคือพลังกายหรือเปล่า SP คือเลือด ป้องกันคือกาย นะฮะ damage ต่ำ damage คือจิตใช่ไหม อันไหนต่ำกว่าวะ จิตจะเห็นได้ว่าจิตต่ำที่สุดที่แสดงเนี่ย นะครับผม ดาบ ส่วนธนูเนี่ย ธนูแรงนะเว้ย ธนูเนี่ยคือจะเห็นได้ว่าพลังปราณมันค่อนข้างจะแรง แต่เลือดเนี่ยน้อยนะฮะเลือดน้อย เฮ้ย พลังกายคือป้องกันน้อย SP ทำไมมันยังเต็มอยู่เหมือนดาบวะ อ๋อ ดาบเต็มกว่า SP ก็ ไม่ถึงกับเยอะนะฮะ แต่ก็ได้อยู่ นะครับผม พลังวิญญาณเนี่ยคืออะไรวะ มันไม่บอก ช่างมันเถอะนะฮะ อันนี้คือหน้าต่างที่เปลี่ยนไป สิ่งที่เปลี่ยนไปและเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง นี่คือ Amazing นะฮะ ค่าพื้นฐานครับ นี่ ชุดธนูครับ ฝ่ายธรรมะ เวล 120 ของเพศชาย นี่ ฝ่ายธรรม นะฮะ จะแสดงเฉพาะเลเวล 120 นะครับผม ซึ่งเราสามารถเลือกได้เป็นเพศหญิง จะเห็นได้ว่าเป็น 120 นะฮะ เปลี่ยนไป ดูเท่ระเบิด นะครับผม นะ อาชีพพินนะฮะ หมัด หมัดนะฮะ 120 พื้นฐาน ทำไมธรรมะกับมารเหมือนกันเลยวะ อ๋อ ต่างกันอยู่นิดเดียว สีแดงดำ โอเค งั้นเราเลือกเป็นเพศชายดูเนาะ เพศชายฮะ โอ้ เพศชายเท่นะ ชุดเท่นะครับ แล้ว วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามาดูหน้าตา interface ที่เปลี่ยนไปคือความแตกต่างที่อยากจะบอกคือ ช่วงระยะเวลา 6 เดือนนะฮะ 6 เดือน ต้องบอกว่า 6 เดือนกับ 2 วันนะฮะ คือ ใช้เวลาพัฒนาค่อนข้างจะนานนิดนึงนะ แต่เราก็พัฒนาแล้ว สำหรับอาชีพใหม่เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ น่าจะต้นปีนะ ต้นปีที่จะถึงเนี่ยนะ ปี 2017 นะครับ อาชีพใหม่แน่นอนนะครับ มาแน่นอนนะครับผม นะ แมนยูจินนะ หลายคนรอคอยนะ มี skill หมู่ตั้งแต่เลเวล 30 โอ้โห โคตรเท่ระเบิดนะฮะ แต่เรื่องความแม่นไม่ต้องห่วงนะครับ ฮารินตาบอด ตาบอดจะหูดีสัมผัสจะเร็วนะฮะ damage ในความแม่นน่าจะแรงแต่เลือดน่าจะน้อย ไม่เหมาะแก่การชน แต่ skill หมู่ทำให้เธอต้องชน <laughs> นะฮะ ไม่เป็นไร เราก็ยังมีดาบเป็นตัวแท้งกับตัวฮันกวางนะ ที่สามารถชนกันได้อยู่ตอนนี้ โอเค แล้วก็อาชีพหมัดนะฮะ ปราณจะลั่นหนักมาก ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เราก็มาพูดเฉยๆนะ ขอบคุณที่ติดตามและ Subscribe นะฮะ ช่องของผมนะฮะ ก็เราจะมีคลิปปล่อยมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนู้นคลิปนั้นคลิปนี้นะ หรือว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะ จะมาแนะนำกัน หรือว่าใครที่ถามไปยังเพจผมจะคอยตอบนะฮะ ถึงผมไม่ว่างตอบ ผมก็ค่อยๆจะแวะมาตอบช่วงดึก ช่วงก่อนนอนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับผม MRiseeyou บ๊ายบายครับ